อีกหนึ่งเรื่องราวฮะร้องข้ามกำแพงจะบอกว่าถูกใจวัยเราวัยยุค millennium 2000 ขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่แล้วค่ะและสำคัญพี่เติบโตมากับเพลงของ3คู่นี้เลย
โอ้โหแต่ละคู่ปังมากพี่ไล่เรียงเลยดีกว่านะฮะปังเหมือนเคยครับคู่แรกนะฮะเบลวาวาชนะดอลมั่นอกมั่นใจมากเลยว่าหลังกำแพงคือเธอคนนี้คนเดียวนั้นแน่นอนเคียงข้างกันมาตลอด
ใช่
20 ปีแคทริยาอิงลิชนะฮะเปิดมาพี่แคทอยู่ไหนล่ะ เบลเกอร์ลี่เบอร์รี่
นั่นน่ะสิ
ต่อด้วยอีกคู่ครับลิปออยนะฮะพี่ลิปสุโพจน์กับพี่ออยธนาครับหล่อไม่เปลี่ยนเลยนะฮะก็มั่นใจเหมือนกันตอนแรกถูกทางนะว่าผมยาวสุดท้ายเปิดมาเป็นพี่โก้ธีรศักดิ์ครับ fail ฮะ
ปิดเลยปิดทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่าโน้ตตูนเนี่ยเขาก็มาเขาโดนจับคู่ซึ่งไม่ได้เจอกันนานนะคุณโน้ตคุณตูนนะ และเป็นคู่แบบว่าเขาสร้างผลงานมาด้วยกันมาตั้งแต่สมัยเราเลยแหละ
ใช่
บอกเลยว่าเปิดมาเลยค่ะกู้หน้าสุดท้ายมาด้วยพี่ตุ๊กชนกวนันท์เนี่ยสมกับความมั่นใจเสียงกระแอมก็รู้ว่าเป็นใครเลยงานนี้ไปฟังคู่แรกนานๆเขาได้เจอกันทีนะเบลหวาหวาและเบลเกอรี่เบอรี่เขาประทับใจกันอย่างไรถามเลยเชิญค่ะ
เชิญครับ
แบบคิดถึงค่ะใช่คิดถึงเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานเพราะตอนเล่นคอนเสิร์ตอะเราก็จะเจอกันทุกวัน
ใช่ว่าเราไม่เจอกัน ใช่ แล้วคอนเสิร์ตจบเลยมีไปกินข้าวไปอะไรอย่างงี้กันแต่ตั้งแต่มีน้องอ่ะ
ใช่เราก็ยัง ใช่ก็คืออยู่กับน้องค่ะอยู่ในถ้ำแล้วพอแบบว่ารายการทักมาอุ้ยมากับพี่เบลพี่หวาเอาเลย ก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาเทปนี้ค่ะ ใช่สำเร็จตามตั้งแต่ตอนอุ้ยนั่นเลยตัวชั่วตัวชั่วปุ๋ยยาวหลายใช่แล้วแบบก็เต้นด้วย ใช่เพราะว่าอันนี้เป็นไอดอลเบลเลย ตั้งแต่ตอนแรก ๆ คือแบบว่าติดตามมาตลอด
happy มากตอนที่ทำงานกับ Girly Berry เพราะว่าคือเขาพอเขาซ้อมเยอะๆอ่ะเขาเต้นพร้อมแล้วเขาเต้นแรงก็ต้องทำให้มันดีๆ ใช่ไหม
เรากลัวไปตุ๊บเพลงคนอื่น เราก็เลยซ้อมซ้อมเยอะนิดนึง
คือเป๊ะกว่าเพลงตัวเอง <laughs> ตอนนั้นร้อง
ครั้งที่ซ้อมอ่ะทุกครั้งที่ซ้อมอ่ะไม่เคยรู้สึกว่า Girly Berry เต้นไม่พร้อมเลยไม่เคยรู้สึกเลย จริงๆ
ใครยังไม่ชมดูย้อนหลังได้นะคะร้องข้ามกำแพงส่วน EP หน้าก็เซอร์ไพรส์แบบนี้ทุกครั้งไปเพราะฉะนั้นใครจะมาอยู่หน้ากำแพงใครจะมาเซอร์ไพรส์หลังกำแพงต้องติดตามนะคะสัปดาห์หน้าไม่แพ้ทุก EP ค่ะ
ดูสิฮะมีความใกล้ชิดมีฉาก love scene หรือเปล่าเนี่ย
นี
โอ้โหนะฮะไม่เคยทำให้คุณผิดหวังนะฮะเข้ามาเป็นคู่คู่อ๋อใกล้วาเลนไทน์ไง
่ จ้ะ อ๋อคู่รักนี่หรอ
วาเลนไทน์นี่โอ้โหแต่ละคนนะฮะ
จ้ะ
ห้ามพลาดนะครับจัดไปทุกสัปดาห์ฮะ
ค่ะ